เฮ้ย
อิหยังลูกบักนาว เออยกขึ้นมาเบิ่งให้ยายเบิ่งแน่ โอ้ย เอาลูกใหญ่ๆอันนั้นบักเขียบตัวนั้น บักเขียบให้อีพ่อกินเด้อมื้อแลงเด้อ
ไปพ่อเด้อ
สุกพอดีอีพ่อได้กิน อีหล่าฝากเอาบักเขียบไปให้อีพ่อเนาะ อืม อีพ่อสิมามื้อแลง
ที่ชุกแบบนี้อ่ะ
นั่นล่ะโอ้โอ้เละแล้วโอ้ยอาไปให้พ่อติ เอาไปให้พ่อเนาะบักเขียบน้อยหนึ่งย้ายเก็บมาแต่สวนตันต้นมาหัน
มันจะนี่จ้ะ
เออ หมดเท่านี้แหละน้อยเดียว อย่าน้อยหนึ่งอยู่ตอนให้ได้ตัดตี นี่ต้นใกล้ๆนี่พุ่นต้นพุ่นเน่าหมด
เป็นลุ้น
น้องก็พูดเข้าไปไปได้ถูกกับไม่เห็นอยู่
ยามเว้นจังไปอยู่
ถูกซอยไว้ได้ไหม
ยามเว้นข่อยก็บ่อยู่เนาะ
เออ
อืมเขานี่บอกเขาก็ว่าไป
บักฮุ้งมันพุ่นพุ่นมันโคนลงใส่สังกะสีข้างสังกะสีพอดีต้นหนึ่ง
ทำจังค่อยมาไหม
ถ้าสิเป็นข้างสุดนั้นก็อยู่อยู่ดอก โอ้แม่
เอาไว้นะจ๊ะจ๊ะนะจ๊ะเป็นมันกินเนี่ย
แม่กินก้อนพอแล้ว
เขากินแล้วยังยังยังมันยังไม่สุกลูกมันยังไม่สุก
มันว่าสุก
มันยังไม่สุกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือแรงพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวยายสิบ่มไม่ให้
เนี่ยไปเลยอยู่มัน
อ่ะยายนางบ่มไว้ยายนางยายนางบ่มไว้เด้อ
มันจะสุกตัวนี้นะ
อืม มันสิสุกแล้วโอ้ยมาบักนาวมาไปเบิ่งนะบักนาวมาให้ยายเบิ่งแน่เร็วๆหน่วยใหญ่บ่ เอาบักนาวมามาพี่เอามาใส่กล่องโอ้ยแม่นให้
แม่เบิ่งเด้อแม่เบิ่ง
เอามามาให้เบิ่งแน่ อือหืออือ โอ้ยแม่นหยัง <laughs> โอ้ย
วันมาไว้
มาควนมักไม้ เฮ้ย มุม ติงติงตะริงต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 ะริงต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 ะริงติงติง เต้าแฝดมาหาคุณยาย อันว่าสิมานอนน้ำคุณยายจะคืนพนาบเนียน สิได้เมียหาอีพ่ออีพ่อสิมาหาอีหล่า อีพ่อสิมาหอมแก้มนี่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 อีพ่อสิมาหอมแก้มนี่มือแรงนี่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 หอมแก้มนี่ อืมพ่อ เลยสิได้เมีย แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ รู้ยายมาแล้ว เออแล้ว หุ่นยายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะคุณยายก่อน โอ้แดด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 เข้ามาเข้ามาฮ้อน มันฮ้อนแดด เออแดดฮ้อน ฮ้อน <laughs> ฮ้อนคุณยายฮ้อน รีบกลับไปหาพ่อบอยค่ะพ่อบอยอย่ากอดพ่อบอยอย่ากอดแล้ว พ่อบอยสิมามือแรงสิมาหาคนน้อยก็เลยสิได้กลับไปขอนแก่นอีกกะจังสิมาไหมไม่ไงหนู
เป็นหัวเลย
เออเออ
ยังบีหัว
บอล
เออฮอนใส่ฮอนเห็นไหนลูกฮอนเห็นไหน
บอน
อืม
อ่านี่นี่
บอล
ฮะ
ว่าบอนนี่ เอิ้น
อ๋อบักเขียบ
เจ็บเจ็บ
เออ บักเขียบ น้อยนา
มีน้อยเดียวน้อยตัวเกี่ยว
ปากก่อน น้อยเดี๋ยวจะได้ไปปาดออกแล้วไปให้พ่อกินมื้อแรงนี่ฟื้อมื้ออีหล่า ยายทวดก็คือฮอดคนน้อย ก็โทรไปก็ว่ามาบอก็เลยออกมา มันใกล้อยู่ดอกขอนแก่น บ่ได้ไปหาแต่ยาล่ะ ยาคือฮอดหลานยามายามหลานได้ยาเอ้ย บอกยาแตนมายามอีหลาเด้อ
ดูลูกด้วย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ฮอน
เด็ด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 
แต่รู้ยายเบิ่งกันน่ะบักนาว
No.
อืมบักนาวใหญ่บักนาวใหญ่ บักนาวนะ พุ่นพุ่นน่ะหน่วยบักนาว อันนี้ปิดไม้ซื้อได้ว่ามันเหลือง
ไม่
เต็มต้นอยู่ข้างหลังบ้าน
ดีบอล
เออบอนจังไหนบักสีดาต้น
ว่าง
อันบักนาว โอ้ยเตะฟุตบอลโอ้ยเตะโอ้ยโอ้ยเนาะ
เอามากู้บอลมาเร็ว
ภาษาเด็กน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยจ้ะสว่าเด้อ เด็กน้อยก็เป็นเด็กน้อยวันยังค่ำนี่ล่ะ บักฮุงโคนสองต้นนั่นน่ะเดี๋ยวไปเก็บบักฮุงมา เดี๋ยวไปเบิ่งบักนาว โอ้ยเนาะ
มันว่าจังไว้นี่มันก็อยู่นี่แล้วเนาะ
นี่ไหนก็เล่นรถบักนาวมีน้ำมันที่เป็นหยังเนาะอันนี้เฮ็ดให้มันน้ำดีๆรถเอ้าเออ
อันน้ำไหลโอ้ถึงหัวเจ้าของอ่ะ
เออ โอ้บักซีดาบ่เป็นแนวดื้อกับบักซีดามากิน
เนี่ยรอไปเนี่ย
อีลามักที่บักษาดี
เออ
บักษาดีไหมเนี่ย
แม่เอ้ยแม่นแม่นนี่แม่นั่นผู้เพชรนั่น โอ้ยบ่บ่บ่แมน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 บ่ให้เฮ็ดหลายปานนั้น เอาเฮ็ดลูกเดียวเอาลูกนั่นมา เอามาใส่ลูกมาใส่ถังไว้ มามาแม่ใส่ถังไว้เออใส่ถังไว้แล้วลูกนั่นมาอีก
คุณน้อยหนึ่ง
บอล
บอล เขาคิดว่าเป็นลูกบอลพี่น้องพูดนะเมื่อไหนเป็นไหนผมจะ <laughs> เอ้ยลูกบอล เก่งแท้
บ่ไปเอาเรื่องวันเดี๋ยว
ไป
เออเก่งเก่ง อืม แม่พูดนะสลัดว่าไปยัดเข่ากระติกมุกเจ้าว่าพุ่น มันน้อยใหญ่เข่าได้บ่บัดนี้ เข่าบ่ได้เข่าได้น้อยเดียว เอาออกมาจากกระติกเลย เร็ว
ย้ำก็เตะกันไหมขาเหียนเหียนไหม ขาอีหอยเหียนเหียนไหมเตะเขาว่าบับ
ๆแน่แน่แน่ โอ้เป็นไงฉลาดบ่เอาเอาเอ้ย
เสียกระติกออกเลยนะนั่นเอาขึ้นเลย
ฉลาดคักบ่เออเอากระติกออกได้อะเอา
เขาบอกว่าได้เขาก็ดึง
อืมเขาดึงโต๊ะออกอ่ะ แน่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  น้องเพชรยายจัดไว้ให้เรา สิเหรอ ฟังความคน
แกงถุงถุงอันคุยอยู่นี่สองอันไปใส่
ค้างนั่น
ยังไปช้าออกมาอันนั้นนั่นอัน
เอารองเท้าเก็บเขาไว้
อันนี้ผมอันฝนตก สองอัน
แนวห่มฝนตกจังไหน เฮ้ย มันเป็นจังไหนกว่าหืม อืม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 
เอะเอะเอาไปไว้ต้องเข้าตา ต้องเข้าตาไปไว้
ออกนะแม่ ออกนะแม่ อึบ
อันนี้คือเก้าไปว่า ออกได้ปะล่ะ
อืมเบิ้งเบิ้งเขา เอาเบิ้งสองคนเขาจะเฮ็ดจังได
เราก็เอาอะไรอยู่
เจ้าวะ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ไปไว้ไปดีให้หน่อยต้องสองคน
พ่อแม่ไม่ได้ เล่นให้หน่อยละเริ่มเล่นให้หน่อยเลย ขายของขายของเร็ว ขาย ขายน้องเพชรน้องเพชรไปซื้อเร็วซื้อพี่พลอยเร็ว ใส่พนยายใส่ถุง ใส่เอาเบิ่งเบิ่งคุณ
กินใช้
มาให้ยายเอาใส่ถุง
เอาใช้
เอาใส่
กินกินใช้ นั่นน่ะ
เออ
นั่นน่ะ
เออ
ใช่อยู่
ใส่อีกได้บัด อ่านอ่านเดี๋ยวเบิ่ง โอ้ยเอ้ยรองเท้ายาวใส่
โอ้ใช้ดอกกัน
รองเท้าไปไว้ที่เดิม
โอ้ใช้ไปไว้คุณเนี้ย
สวัสดีมาขอดาวให้ยายหรือยังนี่ ขอดาวให้ยายหน่อยค่ะขอดาวให้ยายหน่อย
เรา
<laughs> น้องเพชร น้องเพชร
เอาเงี้ยนั่นไหมล่ะนั่น
ยายยายเพชรขอดาวให้นะยายเพชร เออขอดาว เออ ขอดาว มื้อเช้านี่คอยว่ามันนกแก้ว เพราะว่ามันว่ามันแมวเว้ากัน
เออเออ
อือ เออขอขออะไร
เก็บมือ
ซื้อซื้อของซื้อของเออไปซื้อรองเท้าหน่อยซื้อรองเท้าหน่อย น้องเออขายรองเท้าเหรอคะ โอ้ยแม่ค้าลุกขึ้นแม่ค้าลุกขึ้น แม่ค้าอย่าเฝ้าปะนั่นเออ อ่าเอาน้องเพชรไปซื้อไปซื้อน้องเพชร โอ้เป็นหยังน้องเพชรเฮ็ดหยังกองก้นเฮ็ดหยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ้านเก่าต้นฮะ
หัวที่หัก
อันเก่า บัวไม้อันไม้บักไม้
หัวที่หัก
เออโอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเชื่อไหมจอมยุทธ
นั่น
ไม่เลยนี่เดี๋ยวห้าก้อน
มันจอมยุทธมันก็ต้องเจ็บตัวนะลูก
ฟัง บักอันนี้ก็มี
ย้ายหัวคนโอ้ดูเขาขายของหนุนหนุนหนุน
เออ
ไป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 ซื้อของกับเขาหน่อยซื้อรองเท้าหน่อยไปเอาตังค์ไปซื้อนะ อ่ะเอาซื้อรองเท้า เอาตังค์จ่ายตังค์เขาด้วย พี่พลอยมาขายรองเท้า
มันเจ็บใจกัน
อ่า เออจ่ายตังค์ยังจ่ายตังค์หรือยัง เออรองเท้าเอาจ่ายตังค์เลยพี่พลอย <laughs> ย้อยขายเปลี่ยนได้เออนั่นน่ะ
นี่ว่า
แม่
นี่
เออเอาเอาเอามือเอามือแล้วก็แปะกัน ใส่คาถาใส่กันแล้วมาเลย โอ้ย
เมื่อว่ายาอย่างนั้นไม่ได้เก็บไว้ในใจ
เออเออเออ เออรองเท้ารองเท้าไปเอาตังค์ไปซื้อไป อ่ะน้องเพชรมาเอาเงินไปซื้ออ่ะ น้องเพชรเอาเงินไปซื้ออ่ะ เอาเงินไปซื้อนะอ่ะเดี๋ยวพี่พลอยขายอยู่นะเออแปะแปะแปะกันแปะกันแปะเออเออค่ะอ่ะซื้อรองเท้าหน่อยค่ะซื้อรองเท้าหน่อยค่ะ
เออเออ
อ่ะซื้อหน่อยค่ะ รองเท้าค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้
มันปากแล้ว
ย
เห็นมือกับความ
ฮะ ยังน่ะ เอาไว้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 
ไม่ได้ตาย
เปิดร้านแล้วขายรองเท้าค่ะมาซัมสูงมาขายรองเท้ามือสองนะคะ เงินอ่ะ ขอขอไหนน้องเพชรขอก่อนน้องเพชรขอก่อน ขอ อย่านะอย่านะลูกอย่านะ อย่าทำกันนะคะ
เนี่ย
โนนะคะนั่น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 พังหมดแล้ว พี่เพชรจะทำน้องเพชรจะเทศ น้องเพชรนานแม่แม่แม่ยายยายให้แม่ยาย ยาย
อืม
เจ้าให้เนี่ยน่ะนะ โอ้ยไม่ใช่หนู <laughs> เร็วเร็วเร็วอันกระต้าเจ้าสีขวมนั่น
ไอ้แม่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
นั่น นั่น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 ฟังบ่นั่น
กูบอกว่าเอาออกกระจายยังเขาเคียงกู
โอ้
ไอ้จะไม่เก็ต
ค่อยเล่นเหยียบอันนี้ น้อง เนาะ สำคัญแน่ น้องมึงก็นะยายติ๋วก็บอกว่าฟังใส่เหนือก็บอกว่าเอาแท้
เออเออ
มานี่ บอกว่ายายานี่เข้าใจในแหมฟังในแหม ฮะ ฟังคนจากเทียบ่นี่เจ้าอ่ะ ฮะ ยายสิตีคนในบาทนี่เบิ่งเด้อบาทนี่เบิ่งเด้อ ว่าว่าฟังความนี่ เอ
เดี๋ยวไปเบ้งนี่แตน
๊ ฮะ
ข้างเจ้าเบ้งนี่ เบ้งอ่ะ เบ้งอยู่ว่าหนาแดง
แปะเออ โอ้ แปะอ่าแปะมาแปะแปะก่อน แปะหน่อย แปะแปะแปะ เอาเอาแปะ มาสะของยายเหรอ มื่อเช้าท้ายหน่อยๆนะ โอ้โห
เป็นยานอาหญิง
ย่านย่านถือจีละ
ยานอาหญิงถอย
อืม โอ้ เด็กหน่อยสองคน บ้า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  โอ้ย อะออกโอ้ เสียงหัว
โอ้ยยานเขา
มาแล้วดาวมาแล้วสิบดวงมาเร็วๆเร็วๆ โอ้อะไรลูกอะไร จิ๊บโอ้ขอบคุณค่ะ มาอีกแล้วดาว โอ้ย
ยัง
ยัง
เป็นยังต่ำมานั่นแล้ว
แล้วก็เพื่อต้นใดโคนแกน
ยังเดี๋ยวจะอาบน้ำจะเปลี่ยนทีเดียว นี่จะอาบน้ำให้แล้วนี่
แกนต้นใดโคน
หื ต้นนั่น
ไงสิ
อืมนั่นคือหน้าห้องน้ำ
เอาใช้หนีเว้ย